เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับ นานๆทีจะเข้ามานะ นานๆที เข้ามาก็ขอเปิดที่สี่ไปสี่ก่อนเลยแล้วกัน เซตที่ผมเอามาก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้ออกมาเอาตัวนี้มาแทนนะครับ ตัวที่เอามาก็เป็นเซตถึกนะครับ เอาไปดันในพวก ตัวระตัวเร็วๆ ตัวระยะไกลอะไรอย่างนั้นนะครับ ถ้าไหวเชื่อไหวไหวแล้วนะครับ เซตนี้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แต่ที่แน่ น่าจะเอาพวกตัวที่แบบ หนาๆได้ลงแน่ๆ ไอ้พวกที่ตัวที่เกาะหนาๆโดนผมเล่นบ่อยแล้ว ไม่มีใครเคยเล่าในมือผมสักคน บัตรอะไรวะเนี่ย เช็คก่อนบัตรอะไร อ๋อ บัตรสุ่มฟรีหนึ่งครั้ง ขอแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไร เกลือเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือ ราคาตั้งห้าโทเค็น เชี่ย แพงจังวะ กดเลทแล้วกัน เราจะไปหาโทเค็นกันนะครับ กดแบบนี้ก็ได้นะ ไม่จะหาเจอหรือเปล่า ถ้าหาเจอก็ดวงดีไป หาไม่เจอก็ดวงสวยไปครับ เฮียรุ่นพี่กูรอแล้วไอ้ เฮียแม่งลอย รอมาเตอร์อะไรอะ ตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ไม่อยู่ในเกมกันนะครับตอนนี้ เราก็เปิดด้วยคันตนะก่อนเลย มันต้องเจอกู ตุ่มเฉาะแม่งเลย หัว หัวไปหนึ่ง หัวไปหนึ่ง
First blood. Triple kill.
สุดท้ายผมก็ได้สองร้อย damage แต่ก็โดนเพื่อนเอา kill ไป แต่ก็ไม่น่าเสียดายหรอก ปืนพกแม่นหัว ปืนพกแม่นหัว แต่ถ้า ยู เอ็ม พี แม่นใจ ไม่เอาเอา เอ เค ดีกว่า แม่นหัวดี ไม่อยากได้ของแม่นใจ เพิ่มปรับแล้วกัน
กำลังไปที่จุดเสบียง
ไม่โผล่นะตรงนี้ไม่โผล่
First blood.
โอ้ดาวไปหนึ่ง
Double kill.
ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เอ เค กระบอกเดียวก็พอแล้วแชท ลากหัวได้สบาย
First blood. Double kill. Triple kill.
ไม่ไหววะ ไหนสไนอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงอยู่นี่ ถึงว่าแหละทำไมได้รับ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตลอด ยู เอ็ม พี ดีกว่า ยู เอ็ม พี ใช้แม่นใจ แต่ถ้าเอา แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราเอา เอส วี ดี ใช้แม่นหัว จะแม่นไม่แม่นเหอะ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ขอบคุณนะ
แต่ถ้าไปวัดกับสไนอ่ะ เอาอยู่ เอา เอส วี ดี ไปวัดกับสไนไม่คุ้มแน่ๆ เกมนี้ผมอาจจะเล่นกากไปหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วย โอ้โห มึง
First blood.
กันอยู่เห็นไหมน่าโอ้ ยิงก็ยิงไม่โดนโอ้โห
บ้าน บ้านผมก็อีกาก็ร้องชิบหายเลย มีเด็กเห่า แต่อย่าเห่าหนักล่ะ ดีนะไม่กัด
Double kill.
ดีนะแค่เห่าไม่กัด แต่ผมเอาติดหัวได้เฉยเลย จริงติดแต่หัว แต่ไม่ติดใจ แต่ขอใจได้ไหม ขอ ขอจากเธอนี่
ของหน่อย ขอบคุณนะ
อยากติดใจ แต่ผมได้แต่ติด แต่ผมได้แต่ติด แต่เอาใจเขาไป แต่เอาใจเขาไปไว้ที่ไหน ใจเขาอยู่นี่เหรอ มาหาแล้วจ้า
First blood.
อยู่ไหนนะ น้องตัวเล็กนี่ อ๋อนี่ไงน้องตัวเล็กอยู่นี่ ผมก็ได้ตามเขาต้อยๆไป ดาวไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย ดีแค่ล้านไอ้สัตว์
แล้วเขาต้อยๆอยู่ตรงไหน เขาวิ่งไปตรงไหนแล้ว
ขอบคุณนะ
น้องสาวตัวเล็กคนนั้นเขาอยู่ไหน แล้วผมก็เจอเขาแล้ว
Double kill.
มานั่งทำอะไรอยู่นี่แหละจ๊ะ น้องสาว